สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นข่าวสารนะครับสำหรับการโอนเงินของผู้ที่ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสำหรับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ได้รับการโอนเงินเนี่ย สี่แสนแปดหมื่น รายนะครับ ซึ่งรวมแล้วนะครับตลอดวันที่ แปด ถึงวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยจะรวมอยู่ประมาณ เจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่น รายนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ได้รับการแจ้งสิทธิ์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้โอนเนี่ยในภายในวันที่ สามสิบ นะครับ ก็จะไปทำการโอนอีกสองล้านหกแสนรายนะครับ ในช่วงของต้นสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมนะครับ ประมาณวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด นะครับ และสำหรับการตรวจเช็คนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ว่าจะมีการโอนเงินให้วันไหนนะครับ ก็มีวิธีการเช็คอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือโทรหาที่ call center เลยนะครับ call center จะสามารถตอบได้เลยว่าถ้าท่านได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยจะทำการโอนเงินในวันใดนะครับ อันนี้จะแก้ปัญหาในส่วนของการที่เราไม่ต้องมารอเนาะว่าจะเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ กับส่วนที่สองนะครับคือการเช็คสถานะทาง ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระบบนะครับก็จะแสดงได้แค่ว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือว่าท่านได้รับสิทธิ์ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือก็เช็คในวันที่หน่วยงานของรัฐประกาศว่าวันนั้นๆนะครับจะมีการโอนจำนวนกี่สิทธิ์นะครับ ก็คือช่วงประมาณตีสองตีสามเป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คในบัญชีธนาคารที่ตัวเองทำการเลือกให้โอนเงินผ่านช่องทางนั้นๆได้นะครับ ทีนี้ก็จะทราบแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสามวิธีการนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยนะครับ ที่จะเลือกตรวจสอบของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ หากมีข่าวสารอื่นใดเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทำการทำคลิปแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ